เฮ้ยนั่นน่ะเบื่อ ได้ว่าน้อง มีตัวนะครับ <laughs> ไปได้ปะเดี๋ยวที่ นี่ครับ นี่ครับ จัดไปครับจัดไปครับมาเลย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 ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็เป็นนัดตกปลากันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่หมู่บ้านอ่างกุ้งนะครับ ที่เดิมนะครับ เหยื่อที่ใช้ตกปลาแล้วครับวันนี้ก็จะเป็นเหยื่อหลัดนะครับ อย่างปลาไหมวันนี้ นี่ครับ ได้ไหมวะ ลูกกลัวแล้วปะนั่น ไม่ได้ครับ ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ถึงไงเลยนุ่งไก่เลยไง เฮ้ยนั่นน่ะเบื่อ ได้ว่าน้อง มีตัวนะครับ
ตัวนะครับพี่น้อง
<laughs> ไปได้วะเดี๋ยวที่ นี่ครับ นี่ครับปลาทรายครับ ปลาทรายหรือว่าปลาเห็ดโคนนะครับนี่ครับนี่ปลาทรายนะครับ นัด นัดจุดเบ็ดดิ จุดเบ็ดปองนะ นี่ครับ เบ็ดทำมือนะครับเบ็ดกระป๋องครับนี่ นู่นนะครับบางอันวานะครับ เมื่อกี้นะครับตัวใหญ่มากนะครับปลาทรายครับ ทำการย้ายหมายนะครับ ลงเรือหางยาวอีกนะครับ จะได้หรือเปล่านะครับวันนี้นะครับ อ๋อ ไม่ดีห้าที่อ่ะ นี่ครับ อีกแล้วครับ ได้ไหม ได้ไหมว่านี่ได้นะครับ เรียบร้อยครับหลุดครับ ว่าช่วยก่อนให้หน่อย นี่ครับได้ถ่ายเอาไว้นะครับเมื่อกี้ บังซากินอนตกแล้วนะครับ นี่ครับ จัดไปครับจัดไปครับมาเลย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 ครับ นี่ บังอันวานะครับ จะเป็นปลาอะไรนะครับไปดูกันพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับปลาทรายนะครับ นี่ปลาทรายนะครับ น้องอันวานะครับใส่เสื้อสีขาวนะครับ เออได้ปลาอยู่คนเดียวนะครับ นี่นะครับมาแล้วครับตัวเต็งครับนี่ครับ นี่นะครับ ตกปลาก็ต้องเสริมโลก่อนนะครับ นี่ได้ไหมน้องสกิฮะ ไม่ได้นะครับ นี่ได้ไหมวะ ไม่ได้นะครับมีเสียวนะครับ
อันตะกี้เลยวันนั้นตกจากตกจากเอานะ
แค่ไหนอะ
มันไม่มี
ตรงนี้
นั่นเราตกจากตกจากเอาตั้งตะกี้เลยอะ
ได้กี่ตัววันนั้น
วันนั้น ได้เยอะหักตัวตัวเล็กตัวนั้นนี่
ปลาอะไรกี่ตัว
ปลาไม่ว่า
วันนี้ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อนะครับ
เมียว
ได้นะครับ ปลาอะไรวะอะไรดิ ปลาดูปลาใต้ปลาใต้ครับ นี่ครับ ว่าโชว์โชว์โชว์กันเนาะ นี่ครับปลาใต้ครับ ไม่ได้ใต้วาย ว่าโชว์กันเนาะ ไปปลาได้นี่ ปลาใต้ใช่ไหม วันนี้ได้ปลาน้อยนะครับสี่ห้าตัวนะครับ ว่าเขาเมื่อไรกี่ตัววะ
เอาเอา
อ๋อ เขามาหลายตัวนะเออหมายสาลานะครับ จะมีตัวหรือเปล่านะครับ เออ ถ้าหากว่านำติมันนะนำยี่แบบนี้นะ ตัวดีปลาใต้มาปลาข้าวมากันนะ
เรา ลิงไม่ไปเหียลูก
ไม่
อ๋อลูก
เล่นน้ำอยู่ มันดูดน้ำมันเล่นกัน
มันอยู่ไหนอะน้ำร้อนตรงกลางหัวดำอยู่เลย เราเป้าไว้ เธอบอกว่าเธอมีใจเธอบอกว่าเธอจริงจัง บอก
<laughs> ชาวหุ่มมา
ฉันชักจะเริ่มโมโหแล้วนะ อืมเรียก
ติดไหมว่า
แล้วแล้วนี่อะไรโอ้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 มาด้วยนะ
เนี่ยอืมป่าซ้ายครับ
เราต้องกำลังว่าดีกว่า
ว่าโชคกันเนาะ นี่ครับป่าซ้ายครับ
เอ๊ะตัวโจ๊กของเราบอกว่า
นั่นแหละที่ซ่อนโชคกันเนาะ
พูดนะ
อืม โชคกันเลย
เป็นระบาดนะ
สำหรับวันนี้นะครับ น้ำขึ้นไม่ค่อยเยอะนะครับ ปลาเลยไม่ค่อยเข้านะครับ